ก็กราบสวัสดีเพื่อนชาว LINE เกมเศรษฐีทุกคนนะครับผมอยู่กับผม SAKDAWAVE Channel อีกเช่นเคยนะครับผมในส่วนของนะครับ อีเวนท์ที่แล้วเนี่ยผมได้ทำการปิดนะครับเจ้าจี้นี่เลยนะครับ หมวกโล่ซูเปอร์นะครับผมหรือว่า Super Shield Helmet นั่นเองนะครับผมก็ปิดมาในราคา 1,800 เพชรนะครับผมบอกเลยว่าเว้นนี้นะครับเจ็บเป็นหมื่นทุกคนนะครับผมแล้วก็นะมันถึงเวลาแล้วนะครับผมที่ ผมนั้นจะทำการรีวิวนะครับซึ่งผม เติมนะครับผมใช้ในส่วนของ skin นะครับเป็น skin ของกะโหลกนั่นเองนะครับซึ่งมันมีได้2 skin นะก็คือ skin ดิสโก้กับ skin กะโหลกนั่นเองครับผมอ่ะใช้ skin กะโหลกนะแม่งโคตรจะเท่เลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูความสามารถกับ จี้หมวกสเปอร์กันก่อนนะครับว่ามีความสามารถอะไรนะครับผมความสามารถครับผมเพิ่มการควบคุมลูกเต๋านะครับ 55% ครับเมื่อใช้คู่คี่เนี่ยบวก 15% นั่นเองนะครับผมแล้วก็โอกาส 45% ครับทุกครั้งที่เริ่มในการทอยลูกเต๋าครับจะสร้างโล่ Super Shield นั่นเองนะครับผมเมื่อไม่แสดงผลเนี่ยบวก 10% ครับแล้วก็โอกาส 80% ครับป้องกัน skill บังคับย้ายและการจับ 2 ครั้งนั่นเองนะครับบอกเลยว่าจี้นี้ครับใช้ได้ยาวๆนะครับผมติด meta แน่นอน 100% นั่นเองนะครับโดยตัวละครที่ผมเลือกใช้ในวันนี้ก็จะเป็นในส่วนของน้องลิลลี่ลองก้านั่นเองนะครับผมเนื่องจากผมนี่ไม่มีเจ้าตัวโคกับเจ้าตัวพระอภัยมณีนะครับผมก็ไปดู skill หลาย ๆ ตัวมานะครับผมน้องลิลลี่ลองก้าเนี่ยไม่มีในส่วนของ skill การสร้างโล่ในตัวเองนั่นเองนะครับผมก็เหมาะเหม็งนะครับผมในการรีวิวจี้นี้ด้วยนะครับผมโดยจี้ที่ผมจะเอามาคู่นะจะเอามาเล่นกับน้องลิลลี่ลองก้านะครับผมก็จะมีด้วยกันมีแป้นปลาหมึกนะครับผมเป็น off 80หลบหนีออกจากเกาะร้างนั่นเองนะครับผมรองเท้ากับขังยูนิคอร์นครับเอามากันตัววิกตอรี่แล้วก็เอามากลับหัวมุมนะครับความสามารถ dimension นะแล้วก็เกาะลอยฟ้าราชาที่ถูกในประเทศครับเอามาในส่วนของการ control ลูกเต๋านั่นเองนะครับผมโอเคเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเสียนาฬิกาผมเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผมมาดูกันว่าความสามารถของเจ้าหมวกตัวเนี้ยจะดีมากน้อยแค่ไหนครับผม let's go ครับผมโอเคครับผมมาอยู่ในส่วนของเกมแรกกันนะครับผมตอนนี้เราเจอกับไก่อาได้เองนะเขาก็มีหมวกใหม่เหมือนกันนะครับผมผมจะไม่กดคนแรกนะเพราะว่าเดี๋ยวเผื่อเราโดนคนแรกไงเราจะไม่กดคน มายังไงดี โอ้โหขนาดกูบอกอยากเป็นคนแรกแล้วเนี่ย ที่นี่เขาก็คล้ายๆเรานะครับผมมีการวิกนะครับแต่ว่าของเรานี่จะได้เปรียบตรงที่ว่าเรามีเกาะนะครับผม มีไม่ให้เขาแบบว่า warp เกาะง่ายนะครับผมอันนี้ผมขอสร้างกันเลยครับ อันนี้ยังไม่ออกนะ 45% นะครับผมโหแต่แปนปลาหมึกนี่ออกดีออกดีครับผม แปนปลาหมึกนี่ผมชอบมากเลยนะ skill เนี่ยออกค่อนข้างที่จะดีนะครับผมเบิ้ล2ไปหน่อยลูก โอเคเบิ้ล2ออก4แต่อย่างน้อยก็ได้ warp จากในประเทศครับผม ไปเนี่ยแป้นปลาหมึกแม่งออกโคตรดีอันนี้เราจะเห็นได้ว่านะครับเจ้าตัวโล่ Super Shield นะครับออกแล้วนะเดี๋ยวผมจะทอยหลังแล้วกันนะ ได้กลับครับผม ขอติดตั้งกับดักไว้ตรงนี้ก่อนนะครับแล้วก็จัดไปครับเทศกาลครับ แป้นปลาหมึกออกดีจริงยอมรับว่าแป้นปลาหมึกออกดีจริงนี่ออกครบแล้วนะครับผมสำหรับ เจ้าตัวไอ โล่ super shield นะครับถือว่าก็ไม่แย่นะครับผมโอ้โหแต่แป้นปลาหมึกแม่งออกดีออกดีทุกคน สร้างไว้ตรงนี้ก่อนครับผม เราจะกลับดีไหมวะเรากลับดีกว่า แล้วก็เราก็จะมาดักเขาไว้ตรงนี้
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะ
โอเค เขานี่แต่ว่าเขายังไงเขาก็ดูดเราได้นะครับผม โอเคเขาน่าจะทอย4โอเค2ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ โอเค skill เขาไม่ออกเลยไกอานะครับผม อุ้ยแต่เขาได้ตกเมืองครับเมื่อกี้เหมือนเขาจะใช้คู่ขี้ไหมมันบวก70เลยอ่ะน่าจะใช้คู่ขี้ปะเอ้ยไม่ใช่คู่ขี้สิเป็นการสร้างโล่ super shield นะตอนนี้ของเขายังไม่ออกนะครับตอนนี้ของเรานี่ออกค่อนข้างที่จะดีนะครับผมเขาทำการดูดมานะครับแต่ว่าก็ติดโล่ super shield ของเรานั่นเองนะครับผม1 EA นะไม่ได้ MP หรอกน้องนะครับ ว่ายังไงครับไกอาตอนนี้ เลือกที่จะทอยครับตอนนี้เขาน่าจะทอยเบิ้ลนะผมว่า โอ้เขาทอยหลังว่ะแล้วเขาก็น่าจะมา warp ตรงร้านขายขนมไม่ก็ตรงพื้นที่น้ำแข็งครับเอ้ยแต่ไม่ใช่พื้นที่น้ำแข็งเป็นพื้นที่ของเรานี่เนาะลืมไปเขาทำการดูดเราหนึ่งรอบครับผมรู้สึกว่าเขาจะได้กลับเมืองนะครับ ว่ายังไงครับ
แลนด์มาร์ค
ว่ายังไงครับ สร้างหลุมดำครับอันนี้เขาได้ดูดกลับได้กลับเมืองนะครับดังนั้นเขาก็เราเนี่ยโล่จะหมดนะครับ หนึ่งรอบแล้วเขาแล้ว ได้กลับเมืองระวังไม่ได้นะครับผมติดนะติด เรียบร้อยครับผมโดนในประเทศครับอันนี้ได้เคลื่อนย้ายแม่เหล็กไฟฟ้าครับค่อนข้างที่จะสวยงามมากครับผม สร้างตรงนี้ครับดูดจบจ้าไป1 EA ครับ ตอนนี้นะครับ ต้องบอกว่าโล่เขาหมดรอบนึงครับเชิญไปครับ ขออนุญาตทอย12หลังแล้วกันนะครับผม สวยงามครับโอ้โหได้เบิ้ลด้วยแบบนี้ค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับ สร้างกับดักไว้ที่เดิมครับผมแล้วก็ดูดจบจ้ามาอีกรอบครับโล่หมวกเขาน่าจะหมดแล้วนะครับโอเคหมวกเขาหมดไปที่เรียบร้อยครับได้เชิญไหมครับโอเคครับสวยงามพระราม2ครับได้เชิญครับแล้วยังมีช็อตนี้โอ้โหขังครับผมนางฟ้าตัดไหมขออนุญาตตัดนางฟ้าได้ปะ เฮ้ยนางฟ้าไม่ตัดครับผมแต่ว่าได้กลับเมืองจากเจ้าตัวนี่เลยครับโอ้โหปลาหมึกนะแล้วก็ดูดจวบจ้าบมา1 EA ครับผมบอกเลยว่าโดนแน่ครับโดนแน่แม่จ๋าขายเมืองไปครับช็อตนี้แล้วยังไงครับโอ้โห2391ครับงวดที่ออกนะครับผมเลขที่ออกในงวดนี้ครับผมเป็นชัยชนะของลิลี่ลองก้านั่นเองนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเกมถัดไปกันเลยดีกว่านะครับผม ขออนุญาตแคปทำปกคลิปแล้วกันนะ <laughs> โอเคครับผมขออนุญาตแคปปกคลิปนิดนึงนะ
ดูกันใครจะได้เล่นก่อน
มา โอ้โหเราได้เล่นเป็นคนแรกครับโอ้แต่ไม่เป็นไรครับผมตานี้เราไม่เจอโหดมากนะครับน่าจะรีวิวได้เต็มประสิทธิภาพนะครับผมโอ้โหแต่เคลื่อนย้ายแม่เหล็กไฟฟ้าเริ่ม turn ไม่ออกแล้วครับไม่ใช่ปัญหานะ ไปครับผม ถอย4ไป แหมแป้นปลาหมึก ชอบอ่ะผมชอบรู้สึกว่าทำแล้วมันคุ้มมากเลยนะแป้นปลาหมึกเนี่ย เบิ้ล2เป็นลูก แล้วหมวกโอ้โหหมวกไม่ออก ตอนนี้โลก super shield เรามี1อันนะครับผมแล้วก็สร้างเมืองไปที่เรียบร้อยครับตาเขาทอยนะครับผมสำหรับตานี้เนาะ ขออภัยครับผม12มาครับจากเจ้าตัวไดลิสมันชื่อไดลิสปะวะ ไดลิสนั่นเองนะครับผมไดลิสนี่ผมรู้สึกว่าผมจะไม่มีนะตอนนั้น เปิดหาการ์ดฟรีก็ไม่มีโอเคเขาทอยพลาดนะครับผมเอ๊ะทำไมเขาไม่สร้างเมืองนะ กินชานะ กินชานะ อ่ะจัดไว้ตรงนี้ก่อน ได้กลับเมืองเลยครับจากความสามารถของปลาหมึกนะครับผม เชิญมาก่อนครับ โดนไป1 EA ครับผมและกักขังฟองสบู่ครับ ยังไงนางฟ้าไหม นางฟ้าหรือจะล้ม ดูทรงและล้ม ดูทรงและล้มครับอุ้ยเขาใจสู้แล้วเนี่ยมา เรียบร้อยบอกเลยว่าเรียบร้อยนะครับผม แน่ เรียบร้อยแน่ครับผมมารอทอยเอาสนุกเลยครับ12ครับผมโอ้โหตอนนี้หมวกยังไม่ชาร์จนะครับเฮ้ยหรือหมวกเราชาร์จแล้วหมวกไม่ชาร์จครับผมเมื่อกี้
ตาฉันแล้ว
เบอร์2ไปก่อนครับ รู้สึกว่าจะคุกปะวะอ๋อไม่คุกไม่คุกไม่คุก อ่ะมาตรงนี้กัน ปลาหมึกไม่ออกไม่ใช่ปัญหาครับไม่สร้างแล้วกันนะครับ ก็เหมือนเดิมครับจัดเทศกาลไว้เหมือนเดิมครับผมรู้สึกจะได้กลับหัวมุมนะครับและพื้นที่พิเศษจากความสามารถนะครับ ผมขออนุญาตมาตรงนี้แล้วกันนะครับเพราะไม่มีกักขังเนาะ สร้างไปก่อนครับผมเราจะไม่เล่น LINE victory นะครับเราจะเล่นล้มกับเขานะครับ11มาครับ ตกขอเกียรติยศหน่อย โอ้โหเลือกจ่ายหรือไม่จ่ายแหมเราไม่ติดตั้งนะครับ ไม่ครับผม มานี่มา ขังไปครับผมนางฟ้าใช่นางฟ้าไหมเพื่อน ยังไงเองก็ไม่รอดแล้วเอ๊ะนางฟ้าไม่หลุดครับไม่เป็นไรครับแต่ว่าเขาตกลงมาเขาตายแน่นอนครับผมใจเขาสู้นะผมยอมรับนะครับผมและก็จบเป็นที่เรียบร้อยครับผม 2-5 เท่าไหร่ไม่รู้นะครับเมื่อกี้โอ้โหแต่ก็เป็นชัยชนะของลิลี่ลองกานะครับผม เดี๋ยวเราไปดูเกมถัดไปกันเลยดีกว่านะครับ โอเคครับผมโอ้โหตานี้นะครับเราเจอกับแม่มาน่าสนุกครับผมขออย่าเปิดก่อนพอนะครับเราจะไม่เลือกเลยครับการ์ดรอบนี้ เราขอเปิดทีหลังได้ไหม ขออนุญาตเปิดทีหลังได้ไหมเพื่อน ขออนุญาตเปิดทีหลังได้ปะ โอ้โห เฮ้ยเปิดทีหลังไหมล่ะ เขามีเนรเทศนะครับผมอันนี้เราต้อง ระวังเขาดีๆนะ ได้เคลื่อนย้ายแม่เหล็กไฟฟ้าใช่ไหม มาตรงนี้ก่อน นี่ดักไว้ตรงนี้ก่อนครับ
ที่จะเปิดพิธีมอบรางวัล
เขาไม่มีแลนผุดอะไรพวกนี้ใช่ไหมอันนี้เราต้องเล่นแบบว่า เล่นแบบ คิดวิเคราะห์หน่อยนะ ต้องจริงจังหน่อยครับสวยครับ
กรุณาเลือกพื้นที่ที่
ปั้นปลาหมึกแม่งออกโหจะดีเลยทุกคน ได้ warp ครับแล้วเราก็จะ warp ครับเพราะเราจะตกไปในโซนถ่ายภาพแต่เรามีกับดักสปริงครับแล้วเราก็จะติดตั้งกับดักสปริงอีกโอ้โหไม่ออกว่ะ ตอนนี้เราพยายามให้เนรเทศเขาเนี่ยหมดให้ได้หมดให้ไวที่สุดนะครับผมขออนุญาตทอย2ครับ สวยครับ เนรเทศออกไม่ใช่เนรเทศสปริงออกสวยสปริงออกนะครับแล้วก็มากลับมาตรงนี้แล้วก็หมดแล้วครับเนรเทศของเขานะ
กรุณาเลือก
โอเคเราจัดไว้ตรงนี้ครับเราจะทอย3นะครับ โล่ super shield ออกดีมากครับผมตอนนี้ออกครบแล้วนะครับ2 stack นะ มาตรงนี้ครับ โดนเล่นครับผม พยายามอย่าให้เขาได้สร้างเมืองนะครับผมเขามีกักขังไหมวะ เขาไม่มีวิกกักขังครับผม โอเคเขาน่าจะเลือกทอยผ่านนะ จริงด้วยครับผมทอยผ่านแล้วก็โดนดีดนะครับ12หลังมาครับผมตอนนี้เขาจะสร้างเมืองลายเราไม่ได้นะครับผมดังนั้นเราเนี่ยค่อนข้างจะได้เปรียบนะครับตอนนี้นะ เปิดก่อนก็ไม่ได้เสียเปรียบนะครับผมถ้าโชคดีแบบผมนะ โอเคครับอันนี้เขา จะเล่นผมแล้ว เขาจะเล่นผมแล้ว เขาจะชนครับ บันไดสุปรโลกครับมาเรามีกันนะครับผม กำลังเลือกพื้นที่ สร้างไหมตอนนี้เขาทอยเบิ้ลไปทั้งหมด2รอบนะครับผม เขาจะทอยเบิ้ลอีกรอบไม่ได้นะอันนี้เขาจะไว้โซนถ่ายภาพครับผมแล้วเขาจะเรียกมานะเปลี่ยนเป็นหุ่นกระบอกแต่ว่าไม่ใช่ปัญหาสำหรับเรานะครับเพราะเราก็อยู่คนละลายกับเขานะอันนี้เขาเหมือนแบบโอ้แต่ว่าเขาจะมาตรงนี้ว่ะอันนี้เราน่าจะโดนครับผม อันนี้ค่อนข้างลำบากเลยนะ มาครับเปลี่ยนเป็นโดนแล้วผมโดนแล้วช็อตนี้ครับ มาโดนเรียกครับมันทะลุหมวกอยู่แล้วนะครับผมอันนี้ผมขอใช้การนางฟ้าไปก่อนนะครับหวังว่าอย่าตัดนะ สวยครับไม่ตัดครับ ค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับผมเคลื่อนย้ายแม่เหล็กไฟฟ้าครับ ตัวกู้ไปก่อนครับผม มา12ไป ตอนนี้เราทอยเบิ้ล1รอบนะครับผม สวยครับ ขออนุญาตมาตรงนี้นะโอ้ไม่ออกว่ะ โอ้ยแย่แล้วแย่แล้วนี่แย่ครับค่อนข้างที่จะแย่เลยครับ เดี๋ยวตั้งกับดักสปริงไว้ตรงนี้ก่อนนะครับผมแล้วก็ดูดของเขามานะครับดูดไม่ถึงรู้อยู่แล้วครับว่าดูดไม่ถึงครับ ขออนุญาตเชิญครับผมเคโลเขาหมดครับอันนี้เขาจะสร้าง เขาจะมาลายเราไม่ได้นะครับผมแล้วก็เขาจะสร้างไอตัว แต่ว่าเขาน่าจะสร้างผีเสื้อได้อยู่อะ สร้างวิญญาณได้อยู่นะครับ อันนี้ผมสร้างดักอะไรไว้หมดแล้ว อันนี้เราต้องเล่นแบบคิดวิเคราะห์อย่างเดียวนะครับผม อัญเชิญวิญญาณแห่งน้ำครับ จริงด้วย แฟนสปริงจะทำงานก่อนไหมวะ มาครับ โดนครับโอเคเรามีกันครับ โอ้แต่แม่งโดนอัญเชิญเคลื่อนย้ายและเรียบร้อยครับผมไม่รอดจริงๆครับผมเกมนี้เป็นชัยชนะของพระอภัยมณีนะ ถ้าเราเปิดทีหลังเนี่ยเราจะได้เปรียบนะครับผมแต่ก็ประมาณนี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปฟังสรุปท้ายคลิปกันดีกว่านะครับผมก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับผมสำหรับการรีวิวนะเจ้าหมวกนะครับโล่ super shield นั่นเองนะบอกเลยว่าเป็นหมวกครับที่ต้องมีติด ID ไว้เลยนะครับผมในการเล่นเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเน้นการทอยมากกว่าการตกเมืองนะครับเนื่องจากมีการสร้างเมืองที่หลากหลายมากขึ้นนะครับผมทำให้เจ้าตัวหมวกโล่ super shield เนี่ยจำเป็นมากนะครับเพราะว่าเราเน้นทอยเราไม่ได้เน้นตกเมืองแล้วนะครับผมก็ นะถ้าเพื่อนๆปิดเว้นนี้มานะครับคอมเมนต์กันไว้ได้นะครับผมว่าปิดเท่าไหร่นะครับผมสำหรับผมนี่นะก็หลายๆคนแหละปิดขั้นต่ำเดี๋ยวนี้ครับผม10,000นะเหมือนแบบเว้นดองอะไรประมาณนั้นนะครับผมแล้วผมก็ต้องดองเพชรไว้นะครับผมไว้สำหรับรอเจ้าตัวมันวอนั่นเองเนาะเพราะว่าน้องมันวอเนี่ยได้ใช้แน่ผมกับหมวกโล่ super shield นั่นเองนะครับผมแล้วก็จี้บางส่วนเนี่ยที่ผมได้จัดเตรียมไว้นะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับใครที่เข้ามาดูครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับไว้เจอกันใหม่ครับผม